สื่อเกาหลีวิเคราะห์ JYP จะเสียอะไรบ้างหากแบมแบมไม่ขอต่อสัญญาจากข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้ล่าสุดหนุ่มจินยองก็ได้พูดคุยและตกลงที่จะเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วกับทางต้นสังกัดนักสแสดง BH Entertainment ส่วนหนุ่มยูคยอมก็เตรียมที่จะเจรจาสัญญากับทาง AOMG ค่ายเพลงของหนุ่มเจปาร์คหนุ่มยองแจได้รับการติดต่อจากซับรามอาร์ติส ต้นสังกัดนักสแสดงและศิลปินชื่อดังอาทิทรงคังโฮเรนฮานิด้านหนุ่มเจบีในตอนนี้มีสังกัดเพลงฮิปฮอปหลายรายติดต่อเข้ามาซึ่งเจ้าตัวกำลังพิจารณาค่ายที่เหมาะสมกับการทำกิจกรรมเดี่ยวของตนมากที่สุดส่วนหนุ่มแจ็คสานเดินหน้าทำกิจกรรมเดี่ยวอย่างเต็มที่กับสังกัดของเจ้าตัวอย่างทีมวังและยังคงทำกิจกรรมต่อในเกาหลีผ่านทางสังกัดอื่น ด้านหนุ่มแบมแบมลุยเดี่ยวทำกิจกรรมทั้งในไทยและเกาหลีซึ่งการทำงานในเกาหลีในตอนนี้กำลังพูดคุยเรื่องเซ็นสัญญากับทาง Make Us Entertainment สังกัดของศิลปินรุ่นพี่อย่างซอนมีทางด้านพี่ใหญ่อย่างหนุ่มมาร์กเตรียมกลับบ้านเกิดในลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาเพื่อใช้เวลาอย่างเต็มที่กับครอบครัวรวมถึงมีแผนจะเปิดช่อง YouTube และทำงานเพลงเดี่ยวในสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยข้อมูลจากคนสนิทของหนุ่มๆ g o ซ7ว่าทั้ง7หนุ่มนั้นให้ความสําคัญกับ GOT7 เป็นอย่างมากแม้พวกเขาจะแยกย้ายกันไปแต่จะต้องได้กลับมาเจอกันอีกอย่างแน่นอนสําหรับสมาชิกคนไทยอย่างแบมแบมสื่อเกาหลีใต้ได้วิเคราะห์ถึงผลกระทบที่ทางค่ายอย่าง JYP Entertainment จะต้องเจอเอาไว้ว่า แบมแบมเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ขายดีทั้งงานในประเทศเกาหลีและงานที่ต่างประเทศแถมยังมีงานพรีเซนเตอร์ให้กับหลายแบรนด์ดังและเป็นอีกหนึ่งคนที่สื่อจับตามองนอกจากนี้ประธานาธิบดีประเทศเกาหลีใต้ยังเคยชื่นชมแบมแบมว่ามีส่วนช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมของเกาหลีใต้เช่นเดียวกับนิชคุนและลิซ่าและหากไม่มีแบมแบมสื่อเกาหลีมองว่า ทางค่ายเพลงอาจจะต้องเสียตลาดเคป๊ในประเทศไทยไปเลยเพราะถือว่าเป็นประเทศที่มีกำลังซื้อสูงติดอันดับเลยทีเดียว